สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่ายและทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากให้ป้าอิ๋วทำอาหารจากผลผลิตของประเทศไทยค่ะ จำพวกผักไทยต่างๆนะคะ วันนี้จัดให้แล้วนะคะ ซุปฟักหอม เป็นฟักผลกลมๆ ที่เรามักจะเอามาทำต้มจืดใส่ซี่โครงหมูอะไรทำทองนั้นนะคะ ที่บ้านป้าอิ๋วปีนี้ปลูกไว้ด้วยค่ะ ปีนี้ได้ฟักนี่มาประมาณ 6-7 ลูกนะคะ ก็จะทำอาหารไทยบ้างอาหารฝรั่งบ้าง ปนๆกันไปค่ะ ฟักหอมซีกนี้นะคะ เหลือจากที่ทำต้มซุปของเมื่อวันก่อนค่ะ ฟักที่จะทำซุปแบบฝรั่งแบบนี้ต้องเลือกลูกที่ไม่แก่จัดนะคะ ซึ่งผิวเขาก็ปกติจะทานได้ด้วยค่ะ ถ้าเขาไม่แก่จัด แต่ว่าป้าอิ๋วต้องการให้ซุปเนียนมากก็เลยต้องปอกเปลือกออกค่ะ ส่วนไส้ของเขานะคะ ป้าอิ๋วก็จะไม่ทิ้งค่ะ แต่จะเอาไปใส่ในน้ำซุปค่ะ น้ำซุปไก่ที่มีอยู่แล้วนะคะ ใส่ฟักหอมตรงส่วนไส้ลงไปค่ะ ก็จะทำให้น้ำซุปเราหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเนื้อของฟักหอมนะคะ เราเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่เราก็จะใช้เวลาต้มน้อยเท่านั้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้ในซุปของฝรั่งทุกชนิดนะคะ ก็คือหัวหอมใหญ่นั่นเองค่ะ เราจะหั่นเต๋าแบบเล็กๆนะคะ จริงๆจะสับแบบนี้หรือไม่สับก็ได้นะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวพอเราปรุงแล้วเนี่ยเราก็จะปั่นเข้าให้เนียนอยู่ดีค่ะ กระเทียมจีนนะคะ ใช้ 1-2 กลีบแล้วแต่ขนาดนะคะ หรือใครไม่ชอบก็จะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ กระทะตั้งไฟร้อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงผัดค่ะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้สุกใสก่อนที่จะใส่อย่างอื่นนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เราจะไม่เจียวกระเทียมสับในอาหารฝรั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่หลังหอมผัดค่ะ ตามด้วยฟักหอมนะคะ เราจะต้มฟักหอมก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำซุปไก่ใส่ลงไปค่ะ อาหารที่ได้ชื่อว่าซุปนะคะ เราจะต้องใช้น้ำซุปจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ผงซุปไก่หรือว่าผงซุปเนื้อก็ได้ตามสะดวกนะคะ ปรุงรสเข้าก่อนเล็กน้อยนะคะ ด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ปรุงเล็กน้อยก่อนนะคะ ประเดี๋ยวเราจะปรุงอีกหลังจากที่เราปั่นแล้วค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เราใส่น้ำตอนนี้เพื่อที่จะเคี่ยวเจ้าฟักหอมนี้ให้เขานุ่มค่ะ ซึ่งหลังจากเคี่ยวเขาแล้วน้ำเขาก็จะลดลงอีกค่ะ ปิดฝาแล้วเคี่ยวเข้าไว้เป็นเวลา 10 นาทีนะคะ สำหรับขนาดของฟักที่ป้าอิ๋วหั่นนะคะ ใครจะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่มเวลาเป็น 12-15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาเข้าไปปั่นนะคะ ใครมีเครื่องปั่นแบบมือถือก็ปั่นในกระทะได้เลยค่ะ แต่บ้านป้าอิ๋วไม่มีนะคะ เราใช้ปั่นในโถปั่นแบบนี้ค่ะ เป็นโถที่ใช้ปั่นน้ำผลไม้ปกติที่บ้านเรามีนะคะ เมื่อปั่นจนเขาเนียนก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะในการปั่นประมาณไม่เกิน1นาทีค่ะ เสร็จแล้วซุปของเราเทกับกระทะเดิมนะคะ ใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ ล้างโถแล้วเทลงไปค่ะ คราวนี้เราจะเพิ่มน้ำซุปไก่ที่เราปรุงไว้นะคะ ใส่ปริมาณเท่าไหร่ให้เรากะดูนะคะ ขึ้นอยู่กับความข้นของซุปที่เราชอบค่ะ เสร็จแล้วเราจะเติมครีมสดนะคะ ใครไม่มีเราอาจจะใช้นมสดก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเนยไปอีกสัก1ช้อนโต๊ะ ส่วนใครมีครีมสดแบบนี้รสชาติจะดีกว่านะคะ พอถึงตอนนี้ให้เราชิมก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ใครชอบแบบผงปรุงรสต่างๆก็ใส่ไปได้ตอนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเช็คระดับความข้นที่เราต้องการนะคะ ถ้าไม่อยากให้ข้นมากก็อาจจะเพิ่มน้ำซุปหรือว่าน้ำร้อนค่ะ แต่ถ้าถูกใจแล้วก็ยกออกจากเตานะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ซุปแบบนี้ปกติเราจะทานกับขนมปังครูต๊องนะคะ ที่เป็นขนมปังรูปเต๋าเล็กๆค่ะ หรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆ ขนมปังปิ้งก็ใช้ได้ค่ะ ตกแต่งด้วยพาสลีย์โรยพริกไทยป่นเล็กน้อยก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ เป็นซุปจากผักไทยๆเราแต่หน้าตาอินเตอร์ใช่ไหมคะ รสชาติก็อร่อยอินเตอร์ด้วยนะคะ ใครที่เคยทำซุปซูชินี่ทาน เจ้าซุปวันนี้นะคะจะคล้ายประมาณนั้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองทำทานนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ